ปีนี้คิดว่าจะภัยแล้งนี่จะรุนแรงไหมคะ
ทีนี้นะครับตามที่มีการประชุมคณะกรรมการ ระดับจังหวัดนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเนี่ย ก็ได้รับรายงานจากทาง ชลประทานนะครับ กรมทรัพยากรน้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ ทุกแห่งทุกพื้นที่ที่เก็บน้ำได้ ก็มีปริมาณที่ถือว่า ใช้ได้ นะครับ ดูดีอยู่ แต่ว่า ปริมาณน้ำท่านะครับ หรือว่าพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากจุดที่อ่างเก็บน้ำส่งได้เนี่ยก็น่าจะมีปัญหา รุนแรงพอสมควรนะครับ ซึ่ง หลายพื้นที่ในหลายจังหวัดเนี่ย ก็เริ่มที่จะประสบปัญหาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโชคดีที่จังหวัดแพร่ของเราเนี่ย ท่านนายอำเภอท่านนายกนะครับ ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ตั้งตัวก่อนในการที่จะแจ้งขอรับการช่วยเหลือไปที่จังหวัดนะครับ ทางคณะกรรมการจังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย ก็ได้พิจารณาดำเนินการ ในเรื่องของการ กั้น นะครับ กระสอบทรายตามแหล่งน้ำสาขาก็ตามน้ำยมก็ตาม เพื่อที่จะให้มี ปริมาณน้ำกักเก็บในพื้นที่ย่อยๆในลุ่มน้ำนะครับ เพื่อให้ ทางผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะ ใช้น้ำสำหรับบ่อบาดาลทำประปาได้อยู่นะครับ ซึ่งถือว่า เราดำเนินการได้อย่างเร็วนะครับในปีนี้ครับ ตามที่ได้สำรวจนะครับ ประมาณสถานการณ์มาความจำเป็นมาเนี่ย การกั้นน้ำในแต่ละจุดเนี่ย ความเพียงพอในการใช้เนี่ยจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำ ตามลำน้ำสาขานะครับ ส่วนของเขาก็จะต้องใช้น้ำ จากบาดาล นะครับ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จากการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าณจุดเนี้ย 600 ครัวเรือนเนี่ย ถ้าประหยัดใช้นะครับ ไม่ฟุ่มเฟือยใช้ในเรื่องของ น้ำใช้เป็นหลัก นะครับ น้ำการเกษตรเป็นรองเนี่ย ก็น่าจะเพียงพอสำหรับฤดูแล้ง
นั้นจะมีโครงการอะไรให้กับชาวบ้านบ้าง
อ๋อก็ หลังจากกั้นน้ำเสร็จนะครับมันก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวนะแต่ว่า ปีนี้เรามาติดเรื่องโควิดนะแต่ก็จะเป็นที่พักผ่อนของชาวบ้านตอนเย็นนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ย คือการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน เรื่องการมาเล่นน้ำห่วงยางขายของจิปาถะนะฮะแล้วก็ ปีก่อนเนี่ยตรงนี้ตอนเย็นเนี่ยจัดเป็นคลองถม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ก็ถือว่าเราใช้แรงงานชาวบ้านนะแต่ว่าคืนกำไร โดยการ ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นะแล้วก็ประโยชน์หลักๆนะก็คือเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค น้ำเรื่องการเกษตรครับผม
ก็คือ
คาดว่าที่กั้นน้ำคราวนี้ค่ะ จะใช้ได้ประมาณกี่ครอบครัวเรือนคะ